สวัสดีค่ะ อีซูซุตังปักศรีสะเกษนะคะ ก็วันนี้เรามีรถรุ่น FRR สองร้อยสิบ Max Torque นะคะอ่ามีให้ลูกค้าได้มาชมตัวรถกันนะคะ เราไปพบกับที่ปรึกษาการขายคุณประเสริฐกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเสิร์ชครับที่ปรึกษาการขายรถขนาดกลางและขนาดใหญ่ วันนี้จะพามาดูตัว FRR สองร้อยสิบ แรง Max Torque นะครับ มาดูกันว่าตัวนี้ให้อะไรมาใหม่บ้างนะครับ ในตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไฟเลยครับที่เราเห็นกันก่อนเลยก็คือหน้าไฟตัวใหม่นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีเทา
สวย
นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายนะครับ คันนี้ที่จอดอยู่ก็คือเป็นกระบะดั้มหินทรายนะครับ ตัวนี้มีรถในสต็อกนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจเข้ามาดูรถที่ศูนย์ตังปักอีซูซุศรีสะเกษได้เลยครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถค่ะก็ผู้รับเหมาต่างๆ ก็ติดต่อที่เพจบริษัทอีซูซุตังปักศรีสะเกษได้เลย มีแอดมินคอยบริการตลอดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย